สวัสดีค่ะ วันนี้ปาวลินก็จะมาสอนโปรแกรมจิตความสุขด้านดีทุกๆด้านนะคะ วันนี้เป็น day ที่สี่แล้วนะคะ สุขในการกินมีอะไรบ้างนะคะ ฉันมีความสุขในการกินทุกๆด้าน ฉันมีความสุขในการกินร่างกายแข็งแรงดีมาก ฉันมีความสุข ในการกินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาก ฉันมีความสุขการ กิน แล้วสุขภาพแข็งแรงดีมาก ฉันมีความสุข ในการกินร่างกายแข็งแรงดีมาก ฉันมีความสุขกินแล้วร่ำรวยที่สุดในโลกนี้จักรวาลนี้ ฉันมีความสุขกินแล้วโชคดีที่สุดในโลกนี้จักรวาลนี้ ฉันมีความสุขกินแล้วครอบครัวรักกันดี ต่อกันมาก ฉันมีความสุขกินแล้วสามีรักหลงเปหนักมาก ฉันมีความสุขกินแล้วอ่า ถูกหวยโคตรง่าย ง่ายๆรางวัลที่หนึ่งง่ายๆนะคะ ฉันมีความสุขกินแล้วทำอะไรก็ง่ายๆสบายๆ ฉันมีความสุข กินแล้วทำอะไร อ่ากินแล้วก็โคตรเฮงเฮงปังปังโคตรง่าย ฉันมีความสุข กินแล้วอ่า สมหวังทุกอย่างบนโลกนี้จักรวาลนี้ ฉันมีความสุขกินแล้วโชคดีตลอดชีวิต ฉันมีความสุข กินแล้วอ่าร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี อ่า ฉันมีความสุข กินแล้วอ่าร่ำรวยเงินทองโคตรง่ายๆสบายๆ นะคะ วันนี้ปาวลินก็มาโปรแกรมจิตอ่าเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็ส่ง กระดิ่งความสำเร็จความโชคดีให้กับทุกคนนะคะ นะคะ ขอบคุณ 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 เราต้องขอบคุณทุกครั้งนะคะที่เราอ่า พูดเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็โปรแกรมจิตด้านดีๆ ให้จิตเรามันเชื่อว่าเรา ทำแล้วมีความสุขนะคะ กินแล้วมีความสุขนะคะ ด้านดีเราก็โปรแกรมอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ไม่ว่าเราจะอาบน้ำนอนนั่งกินเที่ยวเดินไปไหนๆทุกวันนะคะ โปรแกรมให้หมดเลยเนาะ วันนี้ปาวลินก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองนะคะ มีชีวิตที่เปลี่ยนไปราวกับปาฏิหาริย์นะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ